ต้นนี้ต้นเก่าต้นแก่ ต้นเก่าต้นแก่ ต้นพ่อต้นแม่ปู่ปลูกไว้ ให้เป็นหน่อเป็นแนวให้ลูกโชคหลาน ค้ำคูณโชคหมานเด้อพี่น้องนี่ พุทราต้นแรกของสวนน้องโบต้าคือต้นนี้ ปู่เป็นคนปลูก พ่อของบ่าวทง พ่อของบ่าวทง ปู่ลาวปลูกเป็นสิบสิบปี ลูกเห็นก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าอยากปลูก ก็เลยปลูก ปลูกแบบบ่ปรึกษาพ่อแม่ บ่ปรึกษาเมียเลย อีก 150 ต้น ก็เลยได้มามีเป็นซุ้มนี้พี่น้อง จุ่มของจุ่มนี่คือสวนที่บ่าวทงมาปลูกเอง ปลูกเอง พุทราสามรส สวนน้องโบต้า ปลูกได้ขายจริง เฮาเฮ็ดเอง บำรุงสวน มีสูตรเฉพาะสวน ขายมีสูตรพร้อม สูตรเฉพาะสวนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ใจแลกใจ ซื้อเฮาก็ต้องอุดหนุนเฮา มีสูตรเทคนิคให้ บ่แม่นว่าแว่ไปแว่มา คนให้ก็เสียกำลังใจ คนรับได้ผลประโยชน์อยู่ ใจแลกใจ เราให้ผลประโยชน์คุณ คุณก็อุดหนุนเรา แต่ว่าบ่มีใจก็ต้องต่างคนต่างอยู่ คือว่า การทำอะไรเราก็ต้องซื่อสัตย์ต่อกัน ขอขอบคุณพี่น้องเด้อ มาอุดหนุน แสดงว่าเต็ม บ่เต็มแม่นบ่ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาให้กำลังใจ ชาวไร่ชาวนาหากินนำท่งไร่ท่งนาบ้านเฮา ขอบคุณที่ส่งกำลังใจทุกคลิป ทุกไลค์ ทุกเม้นต์ ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ กันสุกนกอยู่พี่น้อง รอตอนมันโคบกันเด้อ ว่าสิเป็นจั่งใด ดำดำปึ๊บ สุกๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจสวนพุทราน้องโบต้าธันวา อยู่อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ สนใจสอบถามข้อมูลเช็คเข้ามา ปลูกขายต้นพันธุ์ ขายต้นพันธุ์พร้อม มีสูตรเฉพาะสวนเรา ขั่วเหนียวลูกดกรสชาติดี มีที่เดียว สวนบ่าวทง อำเภอนาดูน ชื่อสวนว่าสวนพุทราน้องโบต้าธันวา มีสูตรดีๆ เทคนิคดีๆ แนะนำพี่น้องเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากระดิ่งดำเพื่อติดตามคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ